เช้าวันเสาร์มื้อนี้ วันพักผ่อนของพี่น้องกับไร่ภูวิวภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น โอ้ย บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องออกจากไร่จากสวนจักหน่อย พี่น้องสิเบื่อเด้อครับเด้อ เห็นแต่กล้วยต้นเก่า เพิ่นสิว่าล่ะ สิพาพี่น้องมาหาเบิ่งทางหลังบ้านนะครับ นี่ทุ่งนาเขาเจ้าช่วงหน้าฝนกัน โอ้ย สวยงามนะครับแถวนี้ ตอนนี้มันก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ความแห้งแล้งนี่แหละครับ พี่น้องถิ่มไร่ถิ่มนาไปนะครับเด้อ โอ้ย ที่ผมเว้าในหลายๆ คลิปเด้อครับเด้อ มันอยู่ไกลนอกเขตชลประทานนี่ครับ ไกลคัก พี่น้องอยู่เป็นพื้นที่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเด้อนี่ ก็นี่แหละครับนี่ ที่ผมเห็น ที่ผมชี้ให้เบิ่งนี่ครับ อยู่ทางขวามือนี่ เขื่อนอุบลรัตน์สิอยู่ทางนี้นี่ ซุมเขาเจ้าเฮ็ดอ้อยมันก็บ่ได้ใช้น้ำหลายนะครับ โอ้ย เสียดายที่ เสียดายพื้นที่พื้นถิ่นอีหลีนะครับเด้อ ผมขอเรียกร้องหน่วยงานรัฐได้เป็นหยังครับ โอ้ย ให้เฮ็ดระบบชลประทานขึ้นมาถึงบ้านพี่น้องข้อยได้เป็นหยัง ที่ดินหลายพันไร่เด้อครับเด้อ สามารถเฮ็ดการเกษตรสร้างรายได้ให้พี่น้องในชุมชนนี่ได้บ่น้อยเด้อครับ เอาเสียงน้อยๆ ของข้อยนี่ล่ะ เรียกร้องหน่วยงานผู้ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ หรือว่าเขาเจ้าคิดอยู่ เขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดบ่ครับ ก็บอกข่าวข้อยมาได้นะครับเด้อ แถวนี้ล่ะครับ แถวอำเภอภูเวียงนี่ครับ แถวบ้านโคกสง่านี่ ตำบลบ้านเรือ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น บ้านข้อยอยู่นะครับ พี่น้องหน่วยงานราชการหน่วยใดมีคำตอบให้ข้อยแหน่ มันสามารถเฮ็ดขึ้นมาได้บ่ครับ ผันน้ำจากนี่ครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ใช้ ได้อยู่ ได้กิน ได้เฮ็ด ได้งาน มีงาน มีเงินนี่แหมครับ โอ้ย มันเสียดายที่เสียดายนาขนาด มันเฮ็ดนาบ่ได้เลยครับนี่ พื้นที่ขนาดนี้ ระบบน้ำชลประทาน ท่อน้ำ ที่เขาเจ้าเฮ็ดนาปีเที่ยวเดียวนะครับ เขาเจ้ารอน้ำฝนนะครับ การที่เฮ็ดน้ำชลประทาน หรือว่าเฮ็ดคลองส่ง เฮ็ดเครื่องสูบน้ำมาผันน้ำมาให้พี่น้องนี่ ก็แน่นอนแหละครับ มันมีการลงทุนจักหน่อยในการลงทุนก็ โอ้ย ถ้าลงทุนแล้วพี่น้องอยู่ดีมีสุขนี่ครับ อยู่ดีกินแซ่บ อยู่ฮ่างอยู่มีนี่ก็ มันก็เป็นการลงทุนที่ถูกต้อง พรรคการเมืองใดล่ะนี่กำลังสิเลือกตั้งอยู่นี่ มาหาเสียงแถวข้อยนี่บอกโลดนี่ ข้อยสิเฮ็ดระบบชลประทานให้ทางอำเภอเจ้า ทางอำเภอนี่ครับนี่ โอ้ย ผมว่านี่สิได้คะแนนหลายอยู่เด้อครับเด้อ เอา ผมขอเสียงน้อยๆ อย่างพี่ครูเอนเซอร์บ่ดังของข้อยนี่ล่ะ ขอเรียกร้องจักหน่อยเด้อครับเด้อ ผู้ใดมีหน้าที่รับผิดชอบ หรือให้ความรู้หรือคำตอบข้อยแหน่ ว่ามันสามารถเฮ็ดได้บ่ครับ ถ้าเฮ็ดได้เนี่ยมันใช้งบน้อยงบหลายปานใดเนี่ย หลายผมก็ว่าบ่หลายปานใดดอกครับ งบแต่ไปใช้แนวอื่นก็หลายอยู่ดอก แต่ส่ำนี้ผมว่าก็สิพอเฮ็ดได้อยู่เด้อครับเด้อ ถ้าพี่น้องคิด พี่น้องผู้เป็นนักการเมืองผู้มีอำนาจผู้ใดก็ได้เด้อครับเด้อ เอา คิดเบิ่งพี่เบิ่งน้องนำแหน่ มีแต่คำเว้าหลาย แฮ่งบ่อยากเว้าเด้อครับเด้อ เรื่องการเมือง ถ้าเว้าแล้วมันขึ้น ผู้ใดสนใจเรื่องการเมืองนี่ ช่องข่อยบ่ค่อยเว้าเรื่องการ บ่แม่นค่อยเว้าเด้อครับ ผมห้ามเว้าเรื่องการเมืองนะครับ เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องของศรัทธา มันเป็นเรื่องของความนิยมของไผของมันนะครับ พอเว้ากันปุ๊บนี่ พรรคกูดี พรรคมึงชั่ว อยู่จั่งซั้นแหละครับ มันสิเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ เพราะฉะนั้นข่อยก็เลยบ่ค่อยเว้าเรื่องการเมือง เอา พรรคการเมืองใดนี่ เอาเสียงน้อยๆ ของข่อยนี่ล่ะบอก มีความสามารถบ่ครับนี่ บอกว่าบ่มีความยากนะครับ สามารถที่ได้เนี่ย ผันน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นมาให้พี่น้องนี่ ทางเส้นทางทางนี้นะครับ ที่เป็นหมื่นๆ แสนๆ ไร่นี่ครับ ทำประโยชน์ ทำงาน ทำเงินให้พี่น้องนี่ครับ โอ้ย บ่อยากเว้าหลายนะครับเด้อ เอา สำหรับวันนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่จากน้องส่ำนี้ซะก่อนนะครับ <laughs> เว้าหลายยายห่าง เว้าไปหลายแฮงยาวแฮงยืด เปิดปุ่มไมค์ความเว้าแฮงหลาย พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปใหม่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีเด้อครับเด้อ